สวัสดีครับทุกคนวันนี้วันพุธมาเล่นขากันนะครับวันนี้ไม่ต้องใช้เบาะเลยครับผมโอเคถ้าพร้อมแล้วทุกคนวิ่งกันครับวิ่งอยู่กับที่เลย โค้ชวิ่งมาแล้วครับ โอเควิ่งอีก10 9 8วันนี้ขยับไม่เยอะแต่ว่ารับรองปวดขาแน่นอนครับอีก5 4 3 2 1เตะไปข้างหน้าแบบนี้ครับ เตะไปเรื่อยๆครับ เตะไปข้างหน้าแบบนี้หายใจออกตอนเตะขึ้นมา โอเคต่อไปเตะด้านข้างครับ ทีละข้าง5ครั้ง3 4และ5โอเคสลับข้างครับ ไป1 2 3 4และ5โอเคหายใจเข้า หายใจออกแตะพื้นด้านล่างครับ มายืดกันหน่อยโอเควันนี้นะครับมีทั้งหมด3ท่าเท่านั้นเองแต่ว่า3ท่าวันนี้นะครับผม เราจะทำทั้งหมด5เซตนะครับวันนี้เราเรียกออกกำลังกายนี้ว่า High Volume Workout นะครับท่าแรกก็คือ normal squat นะครับโอเค squat แบบนี้ 1 2 3 โอเค สอนก่อนนะทีละท่าเนาะท่าที่2ครับเป็น sumo squat แบบนี้แต่ว่า leg calf ขึ้นมาครับ ขย่งขึ้นมาขย่งขึ้นมา ข้อเท้าให้สูงที่สุดนะครับตอนวางลงไปนะครับ leg calf มันต่างกับปกติเนาะ leg calf ปกติขึ้นแล้วเราจะห้ามส้นเท้าแตะพื้นแต่วันนี้วางส้นเท้าได้ไม่งั้นอาจจะล้มได้แล้วท่าที่3นะครับ wall sit ครับ wall sit วันนี้เราทำ60นับนะครับผมโอเคเตรียมตัวครับวันนี้ squat ก่อน squat 20 ครั้งนะครับผมทำทีละท่าเลยทุกท่าวันนี้20 20และ60ครับเตรียมตัว5 4 3 2 1เปิดขาออกเปิดปลายเท้าออกเล็กน้อยครับเปิดเข่าตามปลายเท้าไป squat ลงไปขึ้นมานับ1 2 3นับด้วยกันครับ4ก้นกับเข่าอยู่แนวเดียวกันทิ้งน้ำหนักไปข้างหลัง6 7 8 9ยืดอกมองตรงไป10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 และ 20 โอเคท่าที่2ครับขมิบก้นเล็กน้อยเปิดปลายเท้าออกไป 5 มือวางไว้อย่างนี้ก็ได้ครับมือตั้งไว้อย่างนี้ก็ได้ 4 3 ทำทีละข้างนะครับ 2 1 ขวายกไปก่อน 1 2 3 4 ลงให้ต่ำ 5 6 20 ครั้งครับ 7 8 9 10 1 2 3 4 ยิ่งลงต่ำก้นเข้าเข่าก็ดี 6 7 8 9 และ 20 โอเค wall sit 60 วินาทีเตรียมตัวอีก 10 9 8 7 6 5 4 3 2 เข่ากับข้อเท้าตรงกันนะครับ 2 1 ไปครับ 1 2 3 ใครไม่ไหววางมือไว้แบบนี้ใครไหวขึ้นมาครับ 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 1 2 3 4 5 6 7วางไว้แบบนี้ก็ได้ 8 9 30 ครึ่งทางแล้ว 1 2 3 4 5 6 7 8 9 40 1 2 3 หายใจตลอด 4 5 6 7 8 9 50 1 2 3 4 5 6 7 8 9 และ 60 โอเคค่อยๆลุกขึ้นมาครับโอเคถ้าท่าไหนทุกคนรู้สึกไม่ไหวนะครับพักก่อนแล้วนับลมหายใจตัวเอง 1 2 3 แล้วกลับมาทำต่อนะครับไม่ใช่หยุดไปเลยเนาะ พัก 30 วินาทีเดี๋ยวกลับมาเจอกัน เป็นไงบ้างครับถ้าวันนี้พื้นฐานแต่ว่าเราเพิ่มจำนวนครั้งขึ้นไปเนาะทำให้มันใช้พลังงานเยอะขึ้นใช้กล้ามเยอะขึ้นนั่นเองนะครับไม่แปลกนะครับถ้าทุกคนรู้สึกเมื่อยแล้ว คือถูกต้องละเพราะโค้ชก็เริ่มรู้สึกกล้ามเริ่มเมื่อยแล้ว อีก 10 9 8 กลับมาครับ 7 6 5 สควอต 20 ครั้งเซตที่ 2 4 3 2 1 ไปครับ 1 2 3 ดันสะโพกไปข้างหน้าด้วย 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 และ 20 โอเค พักอีก 10 sumo squat and leg curl 5 4 เต็มตัว 3 เปิดปลายเท้าออก เปิดเข่าออกด้วย 2 1 ไปครับ 1 2 รู้สึกตึงด้านขาด้านในไหม 4 ดีมาก 5 6 นับด้วยกัน 7 8 9 10 1 2 ก้นให้ต่ำไว้ 3 4 จะครบแล้ว 5 6 7 8 9 และ 20 โอเค เจ ใครทำ wall sit ไม่ไหวนะครับ wall sit มันเป็นท่าที่ทำให้เราฝึกใช้กล้ามขามัดข้างหน้า ใครทำไม่ไหวโค้ชขอ 30 วิก่อน 30 วิเสร็จพักสัก 10-15 วิ แล้วก็ทำต่อจนให้ครบ 60 พร้อมกันเนาะ พักนิดนึงก็ได้ไม่เป็นไรนะครับ เมื่อก่อนโค้ชก็เป็นเหมือนกัน บางทีมันต้องพักบ้าง บางทีตอนนี้เรายังไม่ไหวทุกคนไม่ได้ออกกำลังกายเก่งเท่ากัน ดังนั้นทุกคนต้องให้โอกาสที่ตัวเองจะเก่งขึ้น จุดไหนที่เราจะสู้เราก็ต้องสู้ จุดไหนที่เราควรพัก เราก็ต้องรู้ตัวเองว่าโอเควันนี้พักก่อนไม่ไหวจริงๆ เดี๋ยววันหน้าฉันจะดีขึ้นแบบนี้เนาะ ไปด้วยกัน 60 วินาที 5 4 ใครไม่ไหวจริงๆ วางมือไว้ที่เข่านะครับ ช่วยลดความหนักของท่านี้ได้ 5 4 3 2 1 เริ่ม 1 2 แบบนี้จะยากที่สุดนะครับ 3 4 5 6 7 8 9 เข่ากับก้นเท่ากัน 11 12 13 14 15 16 7 8 9 20 1 2 ออกแรงทั้งฝ่าเท้า 3 4 5 6 7 8 9 20 1 2 3 4 5 6 7 8 9 30 1 2 3 4 5 6 7 8 9 40 1 2 3 4 5 6 7 8 9 50 1 2 3 4 5 6 7 8 9 และ 60 โอเค ตบมือให้ตัวเองนะครับ พัก 30 วินาที เตรียมตัวเข้าสู่เซตที่ 3 ครับผม yeah พักอีก20วินาทีครับ สนุกไหมครับวันนี้โค้ชชวนสนุกมาก อยากให้ทุกคนสนุกไปด้วยกันเนาะเปิดเพลงตอนออกกำลังกายก็ได้นะครับแต่ว่าวันนี้ผมไม่ได้เปิด <laughs> เอาเป็นว่าทุกคนเปิดเองเนาะเปิดไมค์โค้ชชวนดังกว่าเพลงนิดนึงหรือว่าใส่ในหูฟังก็ได้แล้วก็อย่าลืมเทคนิคลับทำไม ออกกำลังกายไม่เก่งขึ้นสักทีทนไม่ไหวสักทีความลับอยู่ที่จังหวะการหายใจตอนที่เราออกแรงเราต้องหายใจออก นะครับได้ยินเสียงไหม หรือว่าหายใจแบบทางจมูกก็ได้ เนาะแต่โค้ชชวนมักจะหายใจออกทางปากสลับกับจมูกเท่าๆกันเพราะว่าโค้ชต้องนับด้วยถ้าทุกคนเริ่มที่จะนับแสดงว่าเริ่มที่จะหายใจออกแล้วเพราะว่าเราพูดใช่ไหมเราก็หายใจออกไปอย่างนี้โอเคดังนั้นทุกคนต้องนับด้วยกันนะครับผม อีก5 4เตรียมตัวครับ3สควอต20ครั้ง2 1ไปครับเซตที่3แล้ว1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9และ20โอเคพักอีก10 9 8ซูโม่ครับ7 6 5 4ให้ตามแบบนี้ก็ได้3 2 1ไปครับ1 2 3 4ก้นไม่โดดขึ้นนะ5ดูโค้ชดิ้งไว้ตลอด6 7 8ขมิบก้นด้วย9ดันสะโพกไปข้างหน้า10 1 2 3 4 5 6 7 8 9และสุดท้าย20โอเค พักอีก10 9 8 7 60วินาทีวอซิต5 4 3 2 1ไปครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 20 1 2 3 4 5 6 7 8 9 30 1 2 3 4 5 6 7 8 9 40 1 2 3 4 5 6 7 8 9 50สุดท้าย1 2 3 4 5 6 7 8 9และ60โอเค ค่อยๆขึ้นมาตบมือให้ตัวเองนะครับ พัก30วินาที ครบแล้วครับขั้นต่ำของเราวันนี้ก็คือ3เซตเนาะ ใครที่ยังไหวนะครับ วันนี้เบาๆก่อนแล้วกันเนาะ ให้ทุกคนได้พักขออีกแค่เซตเดียว ไม่ต้องถึง5ก็ได้นะครับ4เซตก็พอเนาะโอเค เลยแค่เซตเดียวเท่านั้นพัก30วินาทีครับ เห็นไหมว่าออกกำลังกายใช้เวลาไม่เยอะเลยแต่ว่าแค่นี้ก็ รู้สึกว่า เหนื่อยเต็มที่แล้วเนาะเพราะว่าทุกออกกำลังกาย โค้ชจะไม่อยากใช้เวลาเยอะเกินไปและไม่ทำให้หนักเกินไป แต่ว่าความเข้มข้นในแต่ละวินาที แต่ละนาทีที่โค้ชทำ มันเข้มมันหนักเนาะ พักให้น้อยออกให้หนักคือตอนออกเราโฟกัสทำให้มันเสร็จทานเสร็จออกกำลังกายเสร็จไปดื่มเชคดื่มชา เตรียมอาหารสำหรับพรุ่งนี้ พักผ่อน เป็นเวลาให้กับทุกคนทุกคนจะเห็นว่าเรา แบ่งเวลานิดเดียวมาออกกำลังกายแค่นี้ก็ 20% ผลลัพธ์ของเราก็เติมเต็มได้อีก 80% คืออะไรที่เราต้องกิน กินเชคกินชากินอาหารที่ดีอาหารคลีนอกไก่สลัดนะครับหรืออะไรก็แล้วแต่ เตือนตัวเองเสมอว่า ออกกำลังกายมันหนักขนาดนี้ ทำไมเราถึงไม่เลือกกินให้มันดี ไม่งั้นเราต้องไม่เสียแรงเสียเวลามาออกกำลังกายซ้ำแบบนี้ตลอดนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนสู้สุดท้ายกันแล้วเนาะโอเคส่วนลดอีก5 4เตรียมตัวครับ3สควอตครับ20ครั้ง2 1ไปครับ1ใครรู้สึกขาเบามั่ง2 3ทิ้งน้ำหนักไปที่ก้น4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9และ20โอเค ซูโม่สควอต5 4 3 2 1ไปครับ1 2เปิดเข่าออก3ก้นไม่โดด4 5 6 7 8ดันสะโพกไปข้างหน้าเสมอ5 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9และ20โอเค สุดท้ายแล้วของวันนี้ wall sit 60วินาทีเราสู้ไปด้วยกันเราทำได้ถ้าไม่ไหว วางมือไว้แบบหัวเข่าเป็นแบบง่ายนะครับอีก5 4 3โค้ชสู้ทุกคนก็ต้องสู้ให้เต็มที่2 1ไปครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 20 1 2 3 4 5 6 7 8 9 30ครึ่งครั้งแล้ว1 2 3 4 5 6 7 8 9 40 1 2 3 4 5 6 7 8 9 50 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1โอเค ค่อยๆลุกขึ้นมาครับและตบมือให้ตัวเองนะครับ โอเคยืดเล็กน้อยครับ leg curl ไปด้านหลัง รู้สึกว่าขาตึงเลยนะเนี่ยทุกคนตึงเหมือนกันไหมครับ โอเคอีก10ครั้ง1 2 3 4 5 6 7 8 9และ10โอเคหายใจเข้า แตะพื้นด้านล่างครับ5 4 3 2 1ค่อยๆขึ้นมา ขาไปข้างหน้า ดึงเข้าหาตัวเองครับยืดแฮมสตริงและน่อง สลับข้างครับ โอเคหายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก และสุดท้ายหายใจเข้า หายใจออก ตบมือให้ตัวเองนะครับ เย้ชนเช็คกันนะครับผม ปิดท้ายคลิปนี้ด้วยอาหารสุขภาพดีอีก5 4 3 2 1 เซชีส ขอบคุณทุกคนมากครับที่มาฟิตด้วยกันวันนี้ใช้เวลานิดเดียวแต่ว่า เหนื่อยมาก <laughs> ใครไม่เหนื่อยพิมพ์มาบอกโค้ชโฟนหน่อยดิ ใครมีไลน์โค้ชโฟนที่มาบอกเลยว่าไม่เหนื่อยเลยโค้ช <laughs> แล้วเจอกันใหม่ครับวันศุกร์เล่น Abs and Core Muscle Workout นะครับมาฝึกกล้ามเนื้อแกนกลางกันแล้วเราเจอกันบ๊ายบายครับ บ๊ายบาย